ไปใส่ตู้เย็น
จ้า
ไป
ใส่ซ่องฟีดกับแซบอีกแบบเธอมันจะแข็ง
ไปแย่ไข่มดแดงจ้าไป
ไปแง่ใส่จ้า
อันออกไปจังซี่ซุมื้อแหละจะกลับมากับสี่โมงแรง
อ๋อคือจะได้เงินเนาะ
จ้า ไปไปไป จะบ่รู้ว่าสิมานบ่มานนะแต่สิพ่อจะครั้งบ่พ่อนะมื้อนี้นะ
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อวานก็ไปแล้ว
อ๋อ โอ้ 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 คันจะไปผู้เดียวมอเตอร์ไซค์หรือว่าซาเล้ง
ปกติบ่ย่างเอา
โอ้เอาอีหามอีหามเหียนอีเหียนนี่ตาซ่าเลย ไม่มา พอเที่ยวถามนี่เขาบ่มั่นใจนะบ่มั่นใจแต่ก็เลยถามนะแม่ว่าระหว่างขับกับ
เพราะว่าเป็นห้องขับรถเขากับรถเมีย
เออแม่นอีใดเลย
ว่าจะรถมาเกินเลยไม่นั่งรถ
เออ แต่ไม่เศร้าเธอน่ะเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องขับแหงนะ
จ้า
สัญญาณรถมาสวน ยานได้ผูกแขนเขาไม่ใช่อะไร
มาเขาเดี๋ยวคนอื่นเขาเอาก็ให้พูดเยอะ ก็เพิ่นเป็น
<laughs>
เพิ่นเป็นแม่เอ็มมานะคนเขาเลยต้อง
เขาเลยให้ผูกเตี๋ย
ต้องได้ผูก ผูกไฟก็ไม่ได้แล้วแบบนี้
ผูกไฟจะซื้อมาได้ได้เนาะ
ก็ได้
โอ้โอ้ย ไม่เคยนั่งเลยอ่ะ รถอะไรไม่รู้
ไหนก็ท่านได้เนาะ
บอบอ กฎหมายบ้านเราอ่อน
คุณเรียกต่อทั้งหน้าทั้งหลังมันทั้งหัวต่อไม่มาลงยังยังอยู่
เสีย เอาจนคุ้มเสีย
อาจจะไปก็ได้รถกันเลย แล้วเจ้าแย่ดูเถอะนี่ห้างมันแบบคนคนนี้แล้ว
แม่เอมม่าชอบมากๆทำแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เฮ็ดอีหยังแบบบ้านนอกเฮาแต่สมัยก่อนสิชอบจะชอบไปแต่ว่าแค่ร้อนเฉยๆ
สวัสดีจ้ามาบวชมาพอกับแม่มาอีกแล้วจ้ามานี่มากับเพื่อนสาวจ้า
สวัสดีค่ะ
เหมือนกันไหมจ้า
เฮ้ยมาได้ฉันสวยกว่า
เป็นหมู่ เป็นหมู่แล้วก็เป็นญาติกันน้ำจ่ามือนี่แม่เอมาสิพามาแหย่ไข่มดแดงด้วยจ้ะเด้อไปไปไปแหย่ไข่มดแดงกับปานี่
ปะบอลลูสิมานมามานนะปะ
อืมไม่รู้จะหมานหรือไม่หมานวะซัน พุ่นน่ะไม้เศร้าแหมโอ้ยไม้เศร้าเป็นตะยานจังเลย พุ่นน่ะเอ้ยหากินเก่งเก่งอีอันนี้ เก่าตี
ทางเก่ามันกับบ่มีเด้ อ๋อวันนี้ก็มาลุ่มจะมาไหม้ให้ไปถึงเบิร์ด
เออ ไม่ไม่ถึงเดี๋ยวให้เหยียบบาจ้ะ
ฉันถอดถุงเท้าปีนละค่ะ
อืม
คือว่าออกมาแล้วฉันต้อง
ให้ได้
มันนี่ฉัน
ต้องได้
จ้าฉันต้องได้สองร้อยกว่าบาทขึ้นรถจริงๆนะ
อ่าน โลละสามร้อยด้วยจ้ะไข่มดแดง
ว่าจะขายบ่แพงคือหมู
เออน้ำน้ำตลาดเขาเฮ็ดอันละห้าสิบพุ่นได้เหียนบ่ได้
ห้าสิบได้หลายอยู่บ่ปะนี้
บ่แล้วก็บ่ได้หลายยังว่า
แต่เดิมมีแต่คนมาสั่งเขาไว้เขาก็หามันเลือกก็ได้เลือกก็บ่ได้อะแหม
อืม อืม
คิดว่าเขาบ่ได้ซื้อเนาะ
อืมอืม
เหงื่อออก
สดสดแถมบ่มีแป้งพร้อม
อาเทิงบ่เทิงบ่ กายเทิงพุ่นแล้วเตี้ย
เออ
โอ้ยเข้าผิดทางเฮ้ย
เอาออกอีกค่ะนะ
เอาตรงบ่ตรงบ่
จักเลี้ยว
เห็นบ่
เออเห็นอยู่จ้า
แย่เด้อพี่แย่เด้อ
จ้า โอ้ยมันลงมาแล้วพี่น้อง
เฮียเฮีย
ลงมาแล้วจ้าไข่มดไข่มดแดง อาหารชั้นสูงของคนชั้นสูงไม่ใช่ของคนชั้นต่ำแล้วเนี่ย ก็จะได้กินแต่ละ แต่ละไข่แต่ละหน่วย ปานีสู้ตายจ้ะ
เหี่ยไปแล้ว
เนี่ยบลเต จะเก็บ
ได้ยินเสียงมันตกว่ะค่ะ
โอ้ยเสียงไข่มดแดงตกลงพื้นว่าสัน
เดี๋ยวก็ไปให้มันกัดจักบาทแน่
ไม่เอา อุ้ยจ้าสงสารจังเลยอ่ะ เราจะรับประทานเขาได้เหรอคุณเฮียนโอ้ยคุณปานี
เอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
แล้วมันกัดแล้วมันกัด
เอออ้ายเมียฝรั่งอ่ะดูสิ
เว้ยเนาะ
โอ้ยเฮียนฉันขอกินเลยได้ไหมเมียเป้งกับมีตัวเนี่ย
แมน
เธอ
อันเมื่อวานนี้ฮะมันเลือกเอาไม่เป้งออกก็เธอผู้ชมบ่
กินก่อนเนอะ อืม อืมส้มส้มแซ่บ
ตายตาย
อืมตายตายตาย อืม
กินเนื้อกินเนื้อนอร์เวย์ออกไปแล้วบัดนี้
อืมนี่แหละจ้านี่แหละเดี๋ยวไปหาต่อนะจ๊ะ ออกหากินแต่กี่โมงนะเธอสิบโมง
จ้าสิบโมงของทุกวัน
ถึงกี่โมง
สี่โมงเย็นกลับมาถึงบ้าน
ต้องไม่ให้ต่ำกว่าสองร้อยบาท
ใช่มัน
อืม
มันส่วนมากมันก็จะได้แค่ พอโลละสามร้อยเนาะเขาก็จะได้แค่เก้าขีดจริงๆนะ
อืม อืมสิฮอดโลกับบ่ฮอด
บ่ฮอด ต้องไปน้ำแมนเบิดบ่
เขาก็เด็ด
<laughs> แม่มดแดงนะแม่
เขาก็เด็ดใบหมกใบไม้ใส่ให้ข้าเจ้าน้ำบ่ได้ที่เป็นโล
ว้ายเขาเจ้ามันบ่สะอาดไปสิเอาเดี๋ยวนี้
อืมนี่
แล้วกินอยู่บ่บ่สะอาด
ก็กิน
บ่บ่เชื่อมดกัด
กิน กินบางอย่างเนาะ แม่เฮียน
จ้า คือบ่หันกล้องไปทางนั้นวะ
บอ <laughs> นี่แหละเนื่องจากชีวิตของเพื่อนสาวเฮี้ยน ปานีกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละวันออกหากินทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ว่าสิลงน้ำบ่รู้สึกไปมื้อหน้าเนาะจังลงน้ำสดกุ้งเลยเนาะ
เออเออเอาซ่อนกุ้งกับมีเตียม
นี่แหละเนาะ
เอาอยากไปอยากไปเธอฉันอยากไปซ่อนกุ้ง
เอาไว้มื้อหน้าไว้มื้อหน้า
มื้อหน้านัดกันนะ
เออแล้วสิไปมื้อนี้บ่เธอบ่เมื่อยบ่
ไปมื้อนี้เตีย เบิ้งก่อนฮะน่ะอยากไปอยู่ โอ้ยตาย หายดีเลยได้จ้าไม่สบายแต่ว่าเหลือแต่ไอไอแม่เอม่ายังแตกพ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 กอยู่จ้ะ อันนี้สวนปาล์มเลยจ้ะ ทางบ้านแม่เอม่าก็จะมีปาล์มยางแล้วก็มี ต้นยูคาปลูกขายเนาะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านหนาวผ่านฝนเอาคนละเรื่อง อันนี้หมากปาล์มด้วยจ้ะลูกปาล์มยังไม่แก่ จะประมาณนี้เป็นเสียงแซงเป็นพวงพวง เนาะ ออกจากป่านี้แล้วจ้าจะไปป่าใหม่แล้ว พูนเก่งมากพี่น้องทั้งขับรถทั้งแบกไม้เศร้า
ไปไปเร็วเร็ว
แม่มาขอถือไม้เศร้าก็ไม่ให้ถือว่าสันเธอนางไปถ่ายรูปไปเลยว่าซันถ่ายวิดีโอไปเลยว่าสัน สองหังข้างบนนี่เอาบ่ได้มันสูง ไม้เศร้าไม่ถึงแล้วก็ได้หางน้อยหางหนึ่งจากกำลังซัวๆอยู่ โอ้ยคนมาดีทางก่อน
โอ้โหใครบ้านดีเนาะ
อืม ไผ่น้อมานั่น เจ้าของสวนเพิ่นบ่ เอา <laughs>
แม่ดีบ่ ไปหยัง
เอามดแดง
ลังเล็กได้จังนั้นแหละ
รังเล็กจ้ะรังเล็กจ้ะอยู่นี่แหละจ้ะไม่อยากจับจะเมียฝรั่งยานมดกัดเนาะ
ทางใหญ่มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวม่วง เอาแล้วบะ
เอาแล้วจ้าเอาแล้ว
ถึกบ่นี่
ถึกถึกถึก
ถึกแล้วบะ
เออนั่นแหละ
มีบ่เฮ้ย
อืมมีมีมี
คู่บะ
มีบ่มีกับว่าแล้วแหละเนาะ
เอาว่ามันต้องมีอยู่ด้วยเพราะมันทางใหม่ๆเนาะ
อืม
แต่มันยังบ่แตกมันจะซื้อ
ยังบ่ดังพวดติ
อืมยังบ่ถึงจุดมัน เดี๋ยวนี้เห็นปะ
เออโอ้มีมี ปานีนั่งไงลงมาแล้ว
เยอะไหม
โอ้อันนี้สิได้ลายอยู่จ้ะ
มานมองนี่เฮา
มานมาน
เมื่อได้บ่เนี่ย
โอ้ยเมื่อแล้วแล้วได้อันนี้เมื่อแล้วแล้วบัดนี้
<laughs> เอาเอาแค่กินนะดิเนาะมื้อนี้นะ
เออเอาแค่กินไม่ขายวันนี้เอาแค่กินว่าสั้น เธอเธอจะทำร้ายฉันทางอ้อมเหรอปานีโอ้โหโอ้โห
เอาอันเสียดายฮะเขาเก็บกินได้เฮียค่ะ
เอาค่ะคือบ่เก็บมันล่ะพาเก็บเลยมั้ยล่ะ
เนี่ยน้อยน้อยเนี่ย ไม่เป็นมดกัดบ่
อ๋อเธอชอบให้มันเจ็บเจ็บแสบๆคันๆไม่ใช่เหรอ อืมเสียงจักรจันทร์ห้อง ไก่ดูเขาเอาขี้หมาแห้งขึ้นมาหรือเปล่าต้องเช็คดูก่อนนะ ถ้าไม่มีขี้หมาแห้งไม่กินจ้ะ <laughs> เนาะปานี
จ้า
ขอหยุบก่อนนะอืม อืม
มาหาไข่มดแดงไม่ได้มาหาธรรมดาแล้วค่ะตาต้องสอดส่องดูแล
อืม ได้บักม่วงเมื่อพร้อม มะม่วงดกดก
ตาต้องสแลนพร้อม
อืมของฟรีบ้านเรา แจกจ่ายน้ำใจนะนะจ๊ะพูน เจ้าของน้าเพิ่นเรียกไปเอาบักม่วงทั้งบุญอยู่
แต่ไม่รู้สิไปหรือบ่ไป
อืมไม่รู้ว่าสิไปหรือบ่ไป ฮ้อนแหงจ้ะ เบิดบัดนี้มั้ย ไม่ได้กินแรงเราเหียนนี่ไข่มดแดงนี่
กินสดๆเลยนะเฮ้ยมันมันมัน
กินเมี่ยงก็แซ่บเลยเธอเอาหมดนี่แหละมันยังแซ่บกินเมี่ยงก็แซ่บได้สันมามันหอมอืม
ต้มปลาเฮ้ยบ่ต้องเอาต้องเอาตัวออกหลายต้มปลาคอ
อืมอืมอืม อืม
ฉันอยากเอาเพิ่มอีกฉันออกหาได้มาละจ้ะ
ไหน
สองต้นเนาะ
มีบอกใกล้มีบอก
แต่เลยเอออยู่แต่นี่ มันสัก
โอ้ยมันแง่ไข่บดแดงได้บอกม่วงนะมันนี้ ขอบ
หงุดเนาะ
อืมขอบคุณหลายๆเลยค่ะเจ้าของ
ตีตี
ตีตีหีกูหรือตีอันนี้ <laughs> มันมาบอกดีๆเนาะตีตีเลยวะนี่เอ้ยเธอยางบักม่วงถือสั่ง
ไม่ต้องไม่ต้องทายแล้ว
อืมเจ้าของสวนใจดี
จะดี
ให้มาเอาบักม่วงจ้ะ โอ้
เขาชื่อว่า สุน
เขาชื่อว่า
ี
นี่ซุ้มนี่คือบักนี้แท้วะตีหันเหียนกับปลานี้เนาะ
เอออันนี้กับสุนี
เอออันนี้กระสุนี
สุนีกว้างวงอันนี้ปานีติดมา
น่ะพี่น้องเอ้ยหล่นปานดินอยู่ตะสะออน
ต้นไหนอ่ะนู่นนะ
มันบอก ต้องถามปานี้ก่อนว่าเพิ่นแบกไหวบ่พูนเพิ่นมองหุ่นพี่น้องมันกระลน เนี่ยเจ้าของสวนเขาก็บอกไปเอาได้นะตรงเนี้ย
เอานะเขาขี่รถเขาขี่รถเลยเนาะ
ไปแล้วจ้ะ เจ้าของนาใจดีได้มะม่วงไปกระสอบหนึ่ง อีกเอ่อทางผุนบ่ไปเอาจ้ะเมื่อยแล้ว
ลำบากลำบากป่านนี้ค่ะลำบากเงียน
<laughs> ไม่หรอกแม่มากก็ว่าจะแบกอยู่แบบเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแบกเองว่าฉัน
ผู้ใหญ่ว่า
<laughs> เอาจักแหละว่าเมื่อกี้นี่เนาะ เมื่อมาเมื่อกี้นี่ <laughs> อุ้ยบ้านเฮาสุดยอดร้อนละอุ ต้นมะละกอ ต้นยางแล้วก็นี่จ่าเขาปลูกมันฝรั่ง มันฝรั่งมันสำปะหลัง ปลูกแบกเสียบเด้อพูนแถวยาวไปพูนจ้า นี่ไง ป่ามะม่วงทางซ้ายขวาหน้าหลังก็มี
บอกเขาแล้วบอก
เออบอกแล้วว่ากลับ
เพื่อนเพื่อนหมู่ไม่ได้นะ
อืม
เดี๋ยวฮะไม่
โอ้ยโอ้ย อุ้ยขี้ควาย นั่นนั่นเหียนรถมา
มาถึงบ้านแล้วจ้า ไม้เส้ามันยาวเนาะ เราก็ต้อง ถือข้ามไปอย่างนี้จะกลับมา คุณเฮี้ยนเพื่อนรักก็ล้างไข่มดแดงให้แม่เอม่า แม่เอม่าก็เลยกินเล่นจนหมดจ้ะ ลืมถ่ายไว้ให้ดู
โอ้ย เย็นแต่ว่าเย็นฮ้อนแดดเนาะเห็นเนาะในในในหมู่บ้านเขาไหมอยู่ในอันทงผัดเย็นแบบสบาย เออ เย็นแบบธรรมชาติ บ้างดูที่แดงเบื้องแน่ไม่ขี่มาเพราะอย่างนั้น อาบน้ำเลยนะจ้าเมื่อกี้ก็กินแกงหอยแล้วก็ เพื่อนกลับไปแล้วแม่เอม่ามะม่วงกระสอบหนึ่งเอาไว้แค่นี้ด้วยจ้ะ เพราะว่าไม่เอาไว้เยอะเนาะเอาไว้เยอะก็กินไม่ทัน
เอ็มมา
เนี่ยเอม่าก็กินมะม่วง จิ้มพริกเกลืออยู่จ้ะ อันนี้ก็เป็นหลาน ลูกของหลาน เอาอย่างมาหนาว อ๋ออันนี้แบบเซ็กซี่
ไม่ได้จะอาพัก
เอาบริสั่งหลายนะเบิดเงินเนาะอันนี้ใส่เวลาเขาใส่สุดใบน้ำ สั่งของสั่งของไว้ก่อนกลับจะกลับถึงไทยประมาณสองอาทิตย์นี่แหละจ้ะ
อันนี้ลูกหลานมาเล่นด้วยด้วยจ้ะพี่กับน้องเขานี่ ลูกอภร
เอ้า
นี่
<laughs> ญาติกันแล้ววันนี้
เอามือสอดเข้าไปเบิ่งเบิ่ง
ท่านกูบ่เล่นมึงก็บ่อยากเล่นติ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติจ้ะ
กูบ่เล่นกูไม่เล่น เออเอามือสอดเธอละคนเฮ็ดเธอละคน เดี๋ยวเธอละคน เออ
นี่ไอ้ไอ้แบ่งให้เล่นแล้วนะ
อีวิ่ง
อือหือ
เฮ็ดตายกันมันนี่
อืม
พี่ทางพี่ทาง
<laughs> ได้เวลากินข้าวแรงแล้วจ้า ไปแย่เอ้าแม่ไปแย่ว่าสั่น หรือไม่ได้เฮ็ดอันก้อยไข่มดแดงอยู่มื้ออื่นบุญแล้วเนาะ ก้อยไข่มดแดงบ่ได้ก้อยเลย อืม ก็กินนึ่งหัวปลาโดจ้ะ แล้วก็นึ่งข่านึ่งผักหุ่มนะจ้ะแจ่วแซ่บๆกับคุณยาย เอ็มม่ากินข้าวแล้วเอ็มม่า เอ็มม่าอาบน้ำใส่ชุดนอนแล้ว แม่ยังไม่ได้อาบเลย
ไปฮอดใส่เลย เนี่ย นานบอก
อืม หน้าพวกไอ้นี่พวกอย่างพวกเนี้ย อัน อุ้ยห่อนคัก เมื่อกี้เขาเด็ดเอใบ กะเพรากันจากพี่น้องแม่มากก็ไปเด็ดช่วยไม่ได้ห่อนแห้งก็เลยเข้าไปในห้องนอนบัดนี้อาบน้ำแล้วแล้วให้ออกมาข้างนอกกันยังห่อนอยู่ ทีนี้พรุ่งนี้จะไปทำโรงทานที่วัดท่าไคร้ใกล้ๆใกล้ๆบ้านแม่เอม่าด้วยนะเขากำลังทำน้ำอ่า น้ำชาไทยแล้วก็ชานมเย็น แล้วก็จะทำ ข้าวอย่างเงี้ยข้าวผัดกะเพราบ่เหรอเออจะทำโรงทานพรุ่งนี้จะแม่มากก็ออกเงินช่วยไม่รู้ออกคนละเท่าไหร่ยังไม่ได้เคลียร์กันเลยจ้ะเดี๋ยวจะพาไปทายเบิ่งด้วยว่าเขาไปรุ่นเขาเฮ็ดอีหยังเนี่ยมันจะลูกมันจะลูกจะหลานจ้ะ อันนี้ก็ ยายไม่มดเพื่อนรุ่นพี่จะเพื่อนรักมาเล่นนำ เพื่อนรุ่นพี่ ไข่ออกเลยเด้อจ้ะเนี่ย <laughs> อันนี้คุณยาย ขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะได้ไหมคะถ้าไม่ได้ไม่ได้กินเบียร์นะ <laughs> ตำให้มันแมนหน่อยสิคุณเปรม เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ เปรม ตำหุ้มแมนมากเลยถ้าตำ
ทำได้ไหมทำได้ไหม
<laughs> ถ้าตำคุณหลานแมนมากเลยอ่ะ <laughs> ได้ครับเอ้ยได้
ได้บ่ตื่นได้บ่
อันนี้ของ
ถ้าบ่ได้เอามันได้จุด
พี่เคยพี่สาวทำไว้ขายพรุ่งนี้จ้ะ ขายของยามแมลงด้วย
เอาเอาแบบไปเอา
ว่าอันนี้มันเหมือนกันนี่นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่กัน
ดูคนตำก็รู้จ้ะว่าแซ่บแน่นอน <laughs> เนี่ยไม่ต้องดูสีพริกนะจ๊ะดูคนตำจ้ะ
เอานี่ตุ่มนู่นอันนั้นไม่เอา
แต่แม่เปรียมตันไซเนี่ยบอกไปเอามากินไปแม่
ผมผม ผมเยอะขึ้นเด้อเขาเอาอหย่าง
เอากินเหล้าญี่ปุ่น
เออกินแล้วสิบอกโอ้ยยังไม่เนี่ย
ขวดละเก้าสิบเนี่ย
มาก็จีมาชิมากา
น่าจะเบิดอยู่ประมาณสองขวดนี่แหละเด้อ
ให้ดูหมู่บ้านที่แม่เอม่าอยู่นะจ๊ะ ทางนี้ไปทางสายก็ มืด ทางนี้ก็ไป ทางนนสาก็มืดเนี่ย หมู่บ้านไม่พัฒนาเลยตัวนี้โอ้ยไม่มีฟืนมีไฟเลยถ้าได้เป็นเมียฝรั่งรวยๆจะมา ออกไฟ ซื้อไฟข้างทางให้อยู่เนี่ย อันนี้ก็มีแต่บ้านญาติพี่น้องนะจ๊ะเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยนี่ก็บ้านญาติพี่น้อง
ส่วนคนที่ทำ อ่า จะไปทำโรงทานพรุ่งนี้จ้ะก็ยัง บ่ทันได้แล้วอยู่มีแต่ลูกแต่หลานจ้ะทำโรงทานช่วยกันสี่คนเนาะพวกแม่เอม่าสามพี่น้องแล้วก็หลานไอ้เมย์เนี่ยคนเสื้อเขียวเพราะว่าจะเกิดวันที่สิบเก้าจ้ะ
แต่งงานใหม่คืนแรก
ก็จะทำโรงทานเอาบุญกัน
อ่อนยังเอาอยู่
กาแฟส่งให้ได้เข็มเนาะอย่ามื้อเช้าแล้วสิบ่ตื่นสิส่งกาแฟแบบเข้มๆไว้นะ สิเฮ็ดอยู่
จะขี่ไปมอเตอร์ไซค์ไปซื้ออันบ่แม่นขี่ไปซื้ออเมซอนให้เราแต่เศร้ารถ
อืม <laughs>
เออเอาออกตากเบือนยัง
เงินเสร็จมีเพื่อเดี๋ยวนี้มันบ่อยู่เด็กน้อยนั้น
เบิ่งทางเด้อยายเด้อมันผู้บ่าวกลุ่มเด้ <laughs> ยายที่ผู้บ่าวบ่กลุ่มเตี่ย ไปแล้วจ้ะ บ้านบ่อยู่ตรงข้ามนี่แหละจ้ะยายไม่มด น่ะมาเฮาแล้วยายเอ้ย สั่นแข้งใส่จักบาทดูนั่น
ยายแม่มดเนี่ยคนที่มาเล่นด้วยเกือบๆทุกวันเนี่ยเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่อยู่โรงงานด้วยกันแล้วก็อยู่บ้านตรงข้ามกันจ้ะทีนี้ก็มาดูสาวๆทำโรงทานยังไม่นอนเลยนะจ้ะขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะคลิปนี้บ๊ายบาย
ไปนอนก่อนนะจ๊ะสาวๆ